PSVR2 จะล้มไม่เป็นท่าเร็วเกินไปหรือเปล่า อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับ เครื่องเล่น VR ตัวใหม่ของ PlayStation 5 ที่หันไปทางไหนในเวลาตอนนี้กับประเทศไทย ก็สามารถที่จะหยิบจับหาซื้อได้ง่ายๆ แต่ก็อาจจะต้องหยุดคิดกับราคาค่าตัวของมันนะครับ ที่ดูแล้วจะค่อนข้างมีราคาที่แพงสูงถึงเกินระดับ 20,000 บาททำให้เพื่อนๆหลายคนอาจจะต้องเหลียวหลัง แบบไม่ได้สนใจเลยก็ได้นะครับ และล่าสุดยอดขายของเครื่องอุปกรณ์เสริม PSVR2 ก็ได้มีการพูดคุยกันออกมาบ้างแล้วนะครับ กับระยะเวลาการจำหน่ายที่ผ่านไปแล้ว 1 เดือน และตอนนี้มันก็เข้าสู่ช่วงเดือนที่ 2 แล้วนะครับ ตัวยอดขาย PSVR2 ที่ทางเว็บไซต์ Insider Gaming ได้คาดการเอาไว้ในช่วงสิ้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้นนะครับ ก็จำหน่ายออกไปได้อยู่ที่ประมาณ 270,000 ชิ้นนะครับ ซึ่งก็คงจะรวมตัวผมด้วยใน 270,000 ชิ้นอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าเรามองอุปกรณ์เสริมตัวนี้กับการวางจำหน่ายเพียงแค่ช่วงเดือนแรกนะครับ ที่มียอดขายได้ประมาณเกือบ 300,000 ชิ้น มันก็ถือว่าเป็นตัวยอดจำหน่ายที่ก็ไม่เลวเช่นกันนะครับ แต่หลายๆคนก็อาจจะได้ยินมาบ้างนะครับ ตามสื่อโซเชียลต่างๆ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวก็ได้ ที่ได้ทำนายอนาคตไว้ว่า ตัวเครื่องอุปกรณ์เสริม PSVR 2 นั้น อาจจะล้มไม่เป็นท่า กับด้วยตัวเหตุผลต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวสายที่ยังต้องมีการเชื่อมต่อเข้ากับตัวเครื่อง PlayStation 5 อยู่ ทั้งๆที่มันไม่ควรที่จะมีให้รกรุงรังแบบนี้ มันก็น่าจะทำได้แล้วนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของตัวราคาที่มันมีราคาที่แพงเวอร์มากไปหน่อย ก็เรียกว่ามันมีตัวราคาที่แพงกว่าเครื่องเล่นเกมตัวหลักอย่าง PlayStation 5 ไปซะอีกนะครับ หรือจะบอกว่ามันควรเล่นได้โดยไม่ต้องพึ่งพา PlayStation 5 ก็น่าจะ work กว่า และมันก็น่าจะทำให้เกมเมอร์ต่างๆ มีความสนใจที่มากขึ้น หรือถึงขนาดแบบคิดไปไกลเลยนะครับ ว่าเจ้า PSVR2 นี้ มันควรที่จะเชื่อมต่อเล่นกับเกม VR ในฝั่ง PC ได้เลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็เป็นหลากหลายมุมมองหลากหลายเหตุผลที่ PSVR 2 ของ PlayStation มันควรที่จะทำงานได้เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อหันมาเปรียบเทียบกับอุปกรณ์เล่นเกมที่เป็น VR ด้วยกัน ในตลาดวิดีโอเกม ก็ต้องบอกว่า PSVR 2 ก็มีตัวยอดขายที่ทำได้ไม่เลวเลยทีเดียว กับช่วงเดือนแรกที่จำหน่ายไปได้ระดับ 270,000 เครื่อง เพราะถ้าเรามาดูจากข้อมูลตัวสรุปตัวนี้นะครับ ตัวเจ้าตลาดใน VR ตอนนี้ก็ต้องยกให้ Oculus Quest 2 ของทางพี่มาร์คเขาเลยนะครับ ที่ยอดขายนั้นแตะระดับ 10 ล้านเครื่องไปแล้ว โดยใช้ระยะเวลาในการจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 2 ปี และถ้าเราลองคิดว่าถ้าหากยอดจำหน่ายตัว PSVR สามารถจำหน่ายออกไปได้ทุกๆเดือนอยู่ในระดับ 200,000 เครื่อง มันก็คงจะพอก้อมแก้มได้บ้างนะครับ เพราะรายได้ส่วนหลักนั้นมันไม่ได้มาจากการจำหน่ายตัวฮาร์ดแวร์ตัว PSVR 2 นะครับ มันก็ต้องมาจากการซื้อใช้งานซอฟต์แวร์ตัวเกม ที่ใช้เล่นกับ PSVR 2 ต่างหาก ที่จะสร้างผลกำไรได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆ อันนี้ก็ต้องรอดูการประกาศหรือการคำนวณของทางสื่อต่างๆนะครับ ว่าในช่วงเดือนที่ 2 ก็คือในช่วงเดือนเมษายนที่กำลังจะหมดไปนี้ ตัวยอดจำหน่ายเครื่อง PSVR 2 จะมียอดที่กระเตื้องขึ้นมา ได้อีกกี่แสนเครื่องก็ต้องลุ้นกันนะครับ และถ้าหากเราดูจุดขายของ PSVR2 ในช่วงเวลานี้ ก็ต้องบอกว่ามันคือตัวคลังของตัวซอฟต์แวร์เกม ที่ทาง PlayStation จะต้องป้อนออกมาให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับ ก็จะมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ในช่วงกลางปีนี้ และมันก็จะเป็นตัวบอกชี้วัดได้ไกลๆเลยนะครับ ว่า PSVR2 จะลุ่งไปได้ไกลมากกว่า PSVR1 ที่เคยทำไว้ได้หรือไม่ หรือมันจะล่วงเร็วเกินกว่าที่คาดไว้ จนต้องดั้มราคา ให้มีราคาที่ต่ำกว่าระดับ 20,000 บาท เร็วกว่าที่คาดไว้ก็ได้เช่นกัน แล้วทางเพื่อนๆล่ะครับ มองว่า PSVR2 มันใช้งานได้ดีแล้ว หรือมันยังต้องมีการปรับปรุงอะไรอยู่อีกบ้าง ก็เข้ามาเสนอแนะความคิดเห็นกันได้นะครับ และก็ฝากประชาสัมพันธ์กันนิดนึงกับค่ำคืนนี้ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้กับช่วงไลฟ์สดของ aconztv ตั้งแต่เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ